G-View Advice ASRock King ไอ ที Network Ozone Gaming Gear Memory Today
สวัสดีครับ พบกับพวกเราอีกครั้งนะครับ ที่ OverclockZoneTV วันนี้อยู่กับผมตั้มนะครับ หลายๆคน product ข้างๆผมตรงนี้มองเห็นน่าจะรู้แล้วครับว่ามันคืออะไร ตัวนี้ครับเป็น product ใหม่จากทาง HP นะครับ มาในชื่อรุ่นว่า F เจ็ดสองศูนย์ แน่นอนครับตัวนี้เป็นกล้องติดหน้ารถนะครับ หลายๆคนทุกวันนี้ที่ขับรถอยู่ ก็ต้องมีกล้องติดหน้ารถเนี่ยผมเห็นเยอะมากเลยสมัยนี้นะครับ เพื่อที่ไปบันทึกเหตุการณ์ต่างๆนะครับ เช่นอุบัติเหตุ หรือว่าวิวทิวทัศน์ที่เราขับผ่านนะครับ ตัวนี้ก็พิเศษครับ ตรงที่ว่าตัวนี้เนี่ยสามารถไปยึดติดตรงกระจกมองหลังของเราได้เลยนะครับ ซึ่งเราจะไม่เสียพื้นที่ด้านหน้ากระจกนะครับ ก็เป็นข้อดีของตัวนี้เลย มาดูกันดีกว่าครับว่าตัวนี้น่าสนใจยังไง มาดูตัว product กันชัดๆนะครับ ทางด้านซ้ายมือด้านบนนะครับ จะเขียนไว้เลยว่ายี่ห้อ HP รุ่น F เจ็ดสองศูนย์ นะครับ ทางด้านขวามือครับจะเขียนไว้ว่า Car Camcorder นะครับ ตรงกลางนี้นะฮะก็จะเป็นตัวของรูป product นะครับ หลายๆคนสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วอย่างนี้ติดตัวนี้ไปเราจะสามารถมองกระจกหลังได้หรือเปล่า ตัวนี้สามารถมองได้นะครับ ก็คือเราก็ปิดหน้าจอตัวนี้ซะ แล้วเราก็สามารถมองกระจกหลังเป็นปกติเลยนะครับ ทางด้านล่างซ้ายมือครับ ก็จะเขียนไว้เลยครับ หน้าจอที่ให้มานะครับ มีขนาด สี่จุดสาม นิ้วนะครับ เป็น อาร์ จี บี นะครับ ตัวนี้ ข้างๆครับ ก็จะเขียนไว้ว่า Wide Lens Angle ตัวนี้ Angle องศาในการถ่ายภาพนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศานะครับ ต่อไปครับ ก็จะเป็น G sensor G sensor ไว้ทำอะไร ตัวนี้ไปวัดแรง G นะครับ ในการแล้วเราขับรถออกตัวเร็วไหมอะไรเงี้ยนะครับ เป็น G sensor ก็มีมาให้นะครับ ทางด้านขวามือต่อมาครับ ก็จะเป็น HDR เป็น High Dynamic Range นะครับ ตัวนี้แน่นอนครับ มี HDR การถ่ายภาพระหว่างแสงจ้ากับแสงมืดเนี่ยจะทำได้ดีมากแน่นอน ทางด้านขวามือครับ เขียนไว้ว่า Super HD หนึ่งสองเก้าหก พี นะครับ ตัวนี้รองรับความละเอียดที่ Super HD นะครับ ตัวนี้เลย ด้านหลังของตัวกล่องนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นสเปคต่างๆของตัวเครื่องนะครับ ตรงนี้เลยเริ่มอย่างแรกเลย เขาบอกว่าหน้าจอเนี่ยเขามีขนาด สี่จุดสาม นิ้วนะครับ ลงมาด้านล่างครับ เลนส์เขาจะบอกไว้ว่า Aperture เขาเนี่ยอยู่ที่ เอฟ สองจุดศูนย์ เอฟ สองจุดศูนย์ เนี่ยแน่นอนครับว่าสามารถถ่ายภาพตอนกลางคืนได้ดีแน่นอนนะฮะ ลงมาด้านล่างก็เป็น video format นะครับ เป็น เอช สองหกสี่ ด้านล่างลงมาอีกครับ ก็จะบอกว่าตัวนี้เนี่ย support micro SD ขนาดนะครับ สูงสุดที่ สามสิบสอง กิกะไบต์นะครับ ด้านล่างครับก็จะเป็นสเปคต่างๆของตัวเครื่องแล้วนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะบอกว่าความกว้างความยาวต่างๆตัวเครื่องนะครับ พอเปิดขึ้นมานะครับ ก็จะเจอตัว product เลย นี่หน้าตาสวยงามเลยนะครับ ด้านบนก็มีรูเสียบต่างๆ ด้านล่างก็จะเห็นกล้องอยู่นะครับ ด้านล่างมีอะไรอีก สิบสองโวลต์ซ็อกเก็ตครับ นี่เอาไว้เสียบกับรถเลย คุณภาพงานทำได้ดีมากครับ แล้วก็ขนาดใหญ่โตกระชับมือดีครับ ถัดไปครับ ก็จะเป็น User Manual นะครับ แล้วก็ ซี ดี มีมาให้อ่านด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวตะขอรัดนะครับ เอาไว้เวลาเราไปเสียบกับกระจกมองหลังของเราแล้วเนี่ย กันมันหลุดครับ เอาไว้เกี่ยวด้านหลังต่อนะฮะ มาดูเจ้า HP ตัวนี้ชัดๆกันดีกว่านะครับ อย่างแรกเลยที่เห็นแน่นอนครับ ตรงนี้เป็นกระจก เพราะว่าเอาไว้สำหรับมองหลังด้วยนะครับ ถ้าสังเกตดีๆ ตรงนี้จะมีกรอบหน้าจออยู่นะครับ แต่ว่าเขาออกแบบมาให้ไม่ให้มองเห็นอยู่แล้วครับ แต่ว่าถ้าเราส่องดีๆครับจะมองเห็นอยู่บ้างนิดๆหน่อยๆนะฮะ ทางด้านขวาล่างนะฮะ ตรงนี้จะมีโลโก้จากทาง HP อยู่เลยนะฮะ สกรีนอยู่บนกระจกเลย ด้านล่างนะครับ เริ่มจากปุ่มแรกเลยนะครับ เป็นปุ่ม power on off ครับ ถัดไปครับก็เป็นปุ่มเมนูนะฮะ ถัดมาอีกข้างๆ จะเป็นปุ่มไมโครโฟนนะครับสำหรับเปิดปิดไมโครโฟน ตรงนี้ครับเป็นปุ่ม Record นะครับ หรือว่าต้องการกดอัดหรือว่าต้องการหยุดอัดนะครับ กดปุ่มนี้ ตรงนี้ครับเป็นปุ่ม อี วี นะครับในการเพิ่มแสงหรือลดแสงนะฮะ ตรงนี้ครับเป็นโหมดฟังก์ชันการใช้งาน จะเป็นถ่ายรูปหรือว่าจะเป็นวิดีโอครับ ตรงนี้ครับจะเป็นโหมดเปิดปิดภาพหน้าจอตรงกลางตรงนี้นะฮะ ด้านบนของตัวกระจกนะฮะ ตรงนี้อย่างแรกเลยก็จะเป็นช่องสำหรับ ยู เอส บี หรือว่าช่อง เอ ซี in นะครับ หรือว่าจะไปต่อคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ ได้ทั้งหมด สอง อย่างตัวนี้ ตรงนี้ครับถัดมาจะเป็นช่องสำหรับเสียบ micro เอส ดี card นะครับ ตรงนี้ สอง ช่องนี้ยังไม่ได้ใช้งานนะครับ น่าจะเป็นรุ่นนี้ยังไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ก็ยังไม่พูดถึงครับ ด้านหลังนะครับของกระจกก็จะเห็นตัวกล้องอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ตัวกล้องสามารถทิวได้นะครับ สามารถปรับซ้ายขวาได้นะครับ นี่นะครับ หรือจะขึ้นลงก็ได้ครับ อีกปุ่มหนึ่งครับที่อยู่ทางด้านหลังคือปุ่ม Reset นะฮะ ตัวนี้ไม่ต้องหาคลิปหนีบกระดาษมาจิ้มนะฮะ เพียงแต่กดได้ง่ายๆเลยนะครับ ตัวนี้ออกแบบมาดีครับ พอเข้ามาถึงครับก็จะเป็นหน้า Standby นะครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับ ก็จะมีไอคอนต่างๆอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูเมนูหรือฟังก์ชันการใช้งานของตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้าง หัวข้อเมนูนะครับ Video Resolution มีเท่าไหร่บ้าง เริ่มจากอันแรกเลยดีกว่า อันแรกนะครับก็จะเป็น สองพันห้าร้อยหกสิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ ที่ สามสิบ เฟรม per sec สองพันสามร้อยสี่ คูณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก ที่ สามสิบ เฟรม per sec กันครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ ที่ สามสิบ เฟรม per sec ครับ แล้วก็มีโหมด เอช ดี อาร์ ตัวนี้นะฮะ ก็จะเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ ที่ สามสิบ เฟรม per sec แล้วก็ที่ หกสิบ เฟรมครับ สามสิบ เฟรม หมดแล้วครับ ออกมาครับ ก็จะมีหัวข้อต่อไปจะเป็น Image Quality ตัวนี้ นอกจากจะถ่ายวิดีโอได้แล้วนะครับ ยังสามารถถ่ายรูปได้ด้วยนะครับ ในกรณีที่เราขับรถไปแล้วเออเจอภาพสวยๆ ตัวนี้สามารถถ่ายรูปได้ด้วยครับ คุณภาพของไฟล์นะฮะ อย่างที่เห็นก็คือมี Super Fine นะครับ มีไฟล์แล้วก็ Normal นะฮะ ถัดไปครับก็จะเป็น Anti Flicker นะครับ ก็คือจะปรับเฮิร์ตว่าจะเอา หกสิบ เฮิร์ตหรือ ห้าสิบ เฮิร์ตครับ หรือจะเป็น auto ก็ได้ครับ Time Stamp ครับ ในในกรณีที่เราต้องการมีหรือไม่มีก็ตั้งได้ เอ ดี เอส Detect นะครับ ตัวนี้ทาง HP ก็มีมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นโหมดช่วยเหลือผู้ขับนะครับ เช่น ในกรณีที่เราขับรถลงอุโมงค์และแสงน้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะแจ้งเตือน แล้วก็จะมีโหมดเปลี่ยนเลนนะครับ ที่ตัวนี้จะมีการแจ้งเตือน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นโหมดดูคนเราขับรถครับ โหมดอ่อนล้านะฮะ ตัวนี้ก็จะมีมาให้ด้วย Record Interval ครับ ตัวนี้ก็มีให้เลือก หนึ่ง นาที สาม นาที แล้วก็ ห้า นาทีครับ โหมดต่อไปนะครับ Collision Detection นะฮะ ตัวนี้เป็นโหมดการปะทะนะครับ คือในกรณีที่เราขับรถและเราชนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เกิดการกระแทก G sensor ของตัวเครื่องนี้จับได้ G sensor ของเครื่องนี้จับได้ปั๊บ มันจะไปสั่งว่าไฟล์นี้นะครับ ไฟล์ที่เราถูกรถชน หรือว่ากำลังชนนะฮะ จะไม่ให้ถูก อัดซ้ำนะครับ ก็คืออัดทับซ้ำนะครับ ตัวนี้จะป้องกันไว้นะครับ Motion Detection นะครับ ก็มีให้ใช้ ในหัวข้อ Setting นะฮะ ก็จะมีภาษา ภาษาตรงนี้มีให้เลือกแค่สองภาษานะครับ คืออังกฤษกับน่าจะเป็นจีนนะฮะ ลงมาด้านล่างก็จะเป็น วันและเวลาวันที่นะครับ Format ในการ Format Card นะครับ Default Setting ครับ คือคืนค่าโรงงานนะฮะ แอล อี ดี Setting ต้องการให้ไฟแสดงสถานะของ แอล อี ดี เนี่ยครับ สว่างขึ้นมาทั้งหมดกี่นาทีนะครับ ก่อนที่จะดับไป แล้วก็ปุ่ม Beep ครับ จะให้มีเสียงหรือเปล่า Firmware Version ครับ ไมโครโฟนครับ ในกรณีที่เราไม่ต้องการให้ได้ยินเสียงตอนเราพูดอยู่ในรถนะครับ ก็กดเปิดปิดไมโครโฟนได้ตรงนี้เลยนะครับ อี วี ครับ สามารถปรับแสงนะครับ ลดแสงได้จากตรงนี้เลยนะครับ ใช้งานง่ายครับ โหมดเป็นวิดีโอหรือจะเป็นกล้องถ่ายรูปก็กดได้ตรงนี้ครับ อันนี้จะเป็นโหมดถ่ายรูปแล้วนะครับ กดใหม่ทีครับ จะเป็นโหมดวิดีโอนะครับ เป็นโหมดถ่ายวิดีโอแล้ว ตรงนี้ก็เป็นปุ่มเปิดปิดหน้าจอครับ ตอนนี้นะครับเราก็ออกไปขับรถเล่นกันนะฮะ เพื่อให้เพื่อนๆดูว่าเจ้าตัว HP ตัวนี้เนี่ยไฟล์วิดีโอจะออกมาเป็นในรูปแบบลักษณะไหนความคมชัดมากน้อยขนาดไหนนะครับ ตอนนี้นะครับก็มาลองความละเอียดที่ สองพันสามร้อยสี่ นะครับ คูณด้วย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก นะครับ ที่ สามสิบ เฟรม per sec ตอนนี้เรามาทดสอบในโหมด เอช ดี อาร์ กันนะครับ ตอนนี้ผมจะวิ่งอยู่ในซอยนะฮะ เพื่อที่จะให้มีตึกที่เข้ามาบังแสงบ้างนะครับ แล้วก็มีแสงบ้างนะฮะ ตอนนี้มาทดสอบอีกโหมดหนึ่งนะครับ เป็น เจ็ดสองศูนย์ พี นะครับ ที่ หกสิบ เฟรม per sec เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากได้ดูไฟล์ภาพของเจ้า เอฟ เจ็ดสองศูนย์ ตัวนี้ไปแล้วนะครับ ผมคิดว่าคุณภาพไฟล์เนี่ยทำออกมาได้ดีมากนะครับ การประมวลผลที่มาบันทึกของตัวกล้องเนี่ยทำได้ดีมากครับ ไม่มีภาพเป็นแบบว่าแบ่งเป็นสองชั้นแบบข้างบนไปแล้วข้างล่างยังไม่ไปอะไรอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ไม่มีออกมาให้เห็นเลยนะครับทำภาพได้ smooth ดีมากครับ วันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทาง Spark Office Supply มากนะครับ ที่ส่งเจ้า เอฟ เจ็ดสองศูนย์ นี้มาให้เราได้รีวิวกัน ส่วนเรื่องราคาครับจะอยู่ที่ สี่พันสองร้อย บาทเท่านั้นเองนะฮะ แต่คุณภาพที่คุณจะได้รับไปนะครับ จะไม่เหมือนกล้องจีนทั่วๆไปนะครับ ตัวเซ็นเซอร์ของกล้องเองเนี่ยทำได้ดีกว่าครับ แล้วก็ตัวเลนส์ของกล้องจีนนี่ครับ ถ้าเราเอาไปใช้นะฮะ ก็เราก็จะเจอปัญหาอย่างหนึ่งครับ คือเลนส์เริ่มเบลอนะครับ ใช้ไปสักพักหนึ่งรถตากแดดก็เลนส์เริ่มเบลอเริ่มเหลืองบ้างนะฮะ ตัวนี้ผมคิดว่าทำได้ดีกว่าแน่นอนนะครับ เพราะคุณภาพเลนส์เขาดีมากครับ วันนี้ครับผมและทีมงาน OverclockZoneTV ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่เทปหน้าที่ OverclockZone สาระไอทีอัปเดตที่นี่ทุกวัน สวัสดีครับ